คำพูดในหัวคุณคือตัวกำหนดเส้นทางชีวิตคุณนั่งสมาธิต้องทำอย่างไรแล้วได้ประโยชน์อะไรนำไปใช้เมื่อไรการทำสมาธิเนี่ยจะอยู่ในท่ายืนเดินนั่งนอนก็ได้ได้หมดนะพระเจ้าบอกแม้แต่นอนอยู่แต่ถ้านอนทิ้งความคิดอกุศลอยู่ตลอดเวลา <c oughs> ก็ชื่อว่าพิสุนั้นเนี่ยทำความเพียรตลอด นั้นการทำสมาธิไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในท่านั่งเดินก็ได้เดินสมาธิก็ได้นอนก็ได้นะครูเจ้าบอกเนี่ยถ้าพิสูจน์กำลังนอนอยู่แต่ถ้าเกิดความคุ้นคิดด้วยความคุ้นคิดในทางกรามทางเดือดแค้นทางทำผู้อื่นให้ลำบากเปล่าๆขึ้นมาก็ไม่รับเอาความคุ้นคิดนั้นไว้สละทิ้งถ่ายถอนออกนะทำให้สิ้นสุดไปจนไม่มีเหลือชื่อว่าเป็นผู้ทำความเปลี่ยนเปากิเลสเขาเพียรเผากิเลสอยู่ตลอดนะ นั้นอยู่ที่จิตใจของเขาที่ขยันที่จะปราลบความเปลี่ยนคือทิ้งอกุศลออกไปไหมนะแค่นี้เองเป็นสมาธิแล้วนะ <c oughs> ได้ประโยชน์อะไรแค่เราไม่คิดอกุศลเนี่ยโยมสังคมมีความสุขมากเลยตัวเองก็ได้ประโยชน์ได้ทำความเพียรเผากิเลสประโยชน์ตนที่ได้แน่นอนคือหลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายไม่ต้องตายอีกต่อไปผู้เจ้าเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาว่าทำยังไงจะไม่ต้องตาย อย่างเนี้ยนั่นไม่ว่าจะเป็นระบบชีวิตพรหมเทวดามนุษย์นรกกำเนิดเดชานเปรตวิสัยใต้หมดตายเรียบนะคนทําอิทธิปาฏิหาริย์ได้กําหนดรู้จิตใจได้ก็ตายเรียบหมดผู้เจ้าทําเรื่องพวกนี้ได้ฤาษีโยคียแต่ก่อนก็ทําได้แต่ไม่มีใครเข้าถึงความไม่ตายได้ว่าทายังไงจะไม่ตายนั้นมันมีคนคิดนอกกรอบอ่ะนะมีคนคิดนอกกรอบว่าทํายังไงจะไม่ตาย ก็คือพวกฤาษีโยคีทั้งหลายก็เลยออกป่าสแสวงหาความไม่ตายเพราะเห็นว่าระบบชีวิตเนี่ยเดินไปสู่ความตายหมดนะ <c oughs> แต่ละคนในหาไม่เจอเพราะคนที่จะเจอตรงนี้โดยที่ไม่ต้องมีใครสอนก็คือผู้ที่สร้างบาร,รมีมาเป็นอรหันตส,สัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งไม่ได้มีคนเดียวในอดีตก็มีมามา,มากในอนาคตก็จะมีต่อไปพวกเราทุกคนก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าได้ แต่จะสาเร็จหรือเปล่าไม่รู้อยู่ที่ความเปลี่ยนซึ่งต้องเกิดไปจํานวนมากส่วนสาวกคนอื่นเนี่ยก็คือแค่ได้ยินได้ฟังแล้วออกไปปฏิบัติเนี่ยก็จะหลุดพ้นจากความตายได้เพราะภูมิความรู้นี้เนี่ยเหมาะสําหรับเทวดามนุษย์ขึ้นไปมนุษย์เทวดาทั้งหลายเนี่ยมีภูมิมป,ปัญญาที่จะรู้ธรรมะตรงนี้ได้ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยรู้ไม่ได้นะ <c oughs> นั้นประโยชน์เนี่ยนอกจากทางโลกแล้วยังได้ในทางธรรมนะคือเข้าถึงความไม่ตาย ผู้เจ้าบอกถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตายไม่มีความจําเป็นที่อรันตสสมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกเพราะ,ะนั้นผู้เจ้าเกิดมาในโลกเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาเกิดแก่าแกตายเกิดแก่แล้วก็ตายทํายังไงจะแก้ตรงนี้ให้ได้นะ,ะส่วนประโยชน์ที่จะส่งผลต่อสังคมรอบข้างแค่โยมคุมจิตโยมไม่ให้คิดอกุศลเนี่ย การจะไปฆ่าจะไปขโมยจะไปประพฤติผิดในกามจะไปพูดโกหกจะไปดื่มสุรายมคิดมาแล้วยมไม่ทําแค่นี้สังคมมีความสุขแล้วถ้าสังคมทั้งหมดเนี่ยมีสิน5ดีไม่ยอมข่าวในหนังสือพิมพ์แทบจะหมดไปเลยนะ,ะเพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าจึงบอกการที่เรารักษาตัวเองเนี่ยมันจะเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยโดยอัตโนมัติเมื่อวันก่อนเนี่ยมีคนก็เล่าให้ฟังว่านักการเมืองบอกว่า อย่าไปสนใจผู้ศาสนาเลยเพราะว่าไปดูแลแต่ตนเองเห็นแก่ตัวนี่คือไม่เข้าใจมองแคบมากนะเขาไม่รู้ว่าการรักษาตัวเองเนี่ยมันเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยนะ,ะนั่นนี่คือแง่มุมที่พู้เจ้าเห็นพู้เจ้าจึงให้รักษาตนเองสังคมทุกคนรักษาตนเองคนอื่นถูกรักษาไปด้วยโดยอัตโนมัตินะพระเจ้าบอกว่า <c oughs> ถ้าพระองค์เนี่ยเข้าไปในหมู่ชนใด มูชนนั้นมีการมองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักเข้ากันได้ดูดน้ำนมกับน้ําพระองค์บอกว่าพระองค์เชื่อได้เลยว่ามูชนน,นนั้นเนี่ยมีการละ,ทำ,ละ,ะรทำสามอย่างและเจริญทำสามอย่างสามอย่างที่ละคือะไรกามพยาบาติ Fields, เบียดเบียนและสามอย่างที่จเจริญคือลายหลีกออกจากการหลีกออกจากพยาบาติหลีกออกจากเบียดเบียนสังคมนั้นจะมีความสมัคคีกันสูงมากนะเกิดจากการรักษาตนเองทั้งนั้นนะทุกข,ขณะยืนเดินนั่งนอนนะ ก็สามารถที่จะปะลารความเพียนได้นี่คือการที่ที่ผู้เญ้าบอกรักษาตนอยู่ก็จะมีผลเป็นการรักษาผู้อื่นไปด้วยนะอ่าเพราะฉะนั้นเมื่อรักษาผู้อื่นก็คือรักษาตนเมื่อรักษาตนก็เป็นการรักษาผู้อื่นทั้งคู่เลยรัศาสดาจัดเอาไว้ <c oughs> ถามว่าสามาธินําไปใช้เมื่อไรต้องใช้ตลอดเวลายมทําอะไรผิดพลาดเนี่ยยมดูกลับไปที่จิตของตัวเองเนี่ยแสดงว่าจิตเราไม่มีสมาธิ งานที่ทําอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันจะผิดพลาดนะเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกให้เราเนี่ยฝึกตั้งจิตอยู่กับปัจจุบันให้มากนะถ้าจิตเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยข้อผิดพลาดเนี่ยจะน้อยที่สุดและอนาคตเนี่ยไม่ต้องไปกังวลหรอกถ้าทําปัจจุบันดีนะพระเจ้าบอกอนาคตดีเองนะอดีตก็ไม่ต้องไปกังวลเพราะว่ามันลวกไปแล้วแก้ไขไม่ได้แล้วกลับมาทาปัจจุบันให้ดีดีกว่าองค์ุริมานฆ่าคนมาเก้าร้อยคนถ้ามัวไปกังวลนะอดีตนะ ไม่ต้องเป็นผลานอยู่กับปัจจุบันทาปัจจุบันปุ๊บเนี่ยหลุดพ้นได้พ้นจากกรรมทั้งหลายได้เป็นปหลานได้นะเพราะนัะ้น <c oughs> ประโยชน์ตรงนี้มีสูงมากในการปฏิบัติธรรมและการทะเลาะบอกแว้งกันเนี่ยการไม่สามัคคีกันเนี่ยเกิดมาจากการปฏิบัติเวียเปลี่ยนทั้งนั้นซึ่งไม่ใช่มีแต่มนุษย์ในทางโลกพรหมเทวดาทั้งหลายก็ทะเลาะกันหมดจอมเทพต้องมาช้ำพระเจ้าว่าเหตุใดเนี่ยยักษ์นาคนทานสูนมนุษย์เทวดาพรหมมันทะเลาะกันหมดเลยเกิด เพราะอะไรผู้เจ้าบอกสิ่งอันเป็นที่รักทีแรกบอกเกิดจากอิจฉาและมัจฉริยะความอิจฉาและความตนีเราอิจฉาอะไรตนีอะไรเดี๋ยวจะทะเลาะกันแล้วจอมเทพก็ถามต่อไปว่าแล้วไอ้สองเหตุปัจจัยเนี่ยสองอันเนี่ยมันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไรผู้เจ้าก็บอกเกิดจากสิ่งอันเป็นที่รักและสิ่งอันไม่เป็นที่รักเรารักอะไรเราไม่รักอะไรนั่นแหละเดี๋ยวจะทะเลาะกันแล้วผู้เจ้าจึงให้เราฝึกวางจิตเป็นอุเบกขาไงเวลาพอใจอะไรก็เฉย ไม่พอใจอะไรก็เฉยๆนะนายว่ามาก็เฉยๆได้ใช่ไหมลูกน้องนินทาก็เฉยๆได้นะ <laughs> แล้วหน้าที่ของลูกน้องเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าต้องนําเกียติคุณของนายไปล่ําลือใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่เอานายไปเผานะ <laughs> ดูหน้าที่ของลูกน้องนะ,ะผู้เจ้าบอกว่านะเป็นผู้ลุกขึ้นทํางานก่อนนาย เลิกงานทีหลังนายถือเอาแต่ของที่นายให้นะทราทำการงานให้ดีที่สุดและสุดท้ายนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือเห็นไหมส่วนเจ้านายนะ <laughs> <clears throat> ก็ต้องดูแลลูกน้องดีๆว่าด้วยการให้ทำงานตามกำลัง Alors, ต้องดูกำลังของลูกน้องนะ crown. ด้วยการให้อาหารและรางวัล ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ด้วยการแบ่งของมีรถประหลาดให้อันนี้เป็นประเด็นที่แปลกนะแสดงว่ามนุษย์เนี่ยชอบของกินและเดี๋ยวยมไปดูว่าของกินเนี่ยมันมีปัญหาอะไรผู้เจ้าถึงบอกตรงนี้แล้วก็ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัยนี่เจ้านายต้องให้อย่างนี้ถึงเทศกาลถึงอะไรเนี่ยต้องให้โอกาสปล่อยเขากลับไปบ้านบ้างอย่างเงี้ยเขาจะได้มีขวัญมีกำลังใจมีแรงที่จะทำงานต่อไปอย่างนี้นะ เหมือนกับทหารเนี่ยถ้าไม่มีจดหมายจากแนวหลังนะลบไม่ออกเลยนะจดหมายไปจดหมายไปไม่มีตีกลับมานะหมดแรงขวันกำลังใจไม่มีนะอันนี้ถ้าภาษาทหารเขาเรียกว่าอำนาจกำลังลบที่ไม่มีตัวตนไอ้พวกเนี้ยทหารเนี่ยห่อเหี่ยวเลยนะอาหารต้องดีจดหมงจดหมายต้องถึงขวันกำลังใจต้องดีเหมนกันลักษณะเดียวกันอาตมามาดูถ้าเปรียบเทียบกับพระศาสดาที่จัดเอาไว้ นะส่วนเรื่องของอาหารเนี่ยมันแปลกว่าอายตนะของเราทั้ง5ตัวเนี่ยโยมเฉพาะกายนะตาหูจมูกลิ้นกายโยมว่าส่วนไหนแรงที่สุดนะโยมว่าตาใครว่าโอ้โหได้ยินเสียงแล้วโอ้โหทนไม่ได้เลยต้องไปฟังหรือว่าโอ้โหเห็นภาพแล้วกิเลสขึ้นนะนะแต่อะไรรู้ไหมที่แรงที่สุดลิ้นนะเป็นพ่ออะไรรู้ไหมโยมดูนะถ้า ตายมชอบอะไรนะหูยมชอบด้วยไหมไม่เกี่ยวนะหูชอบแล้วจมูกชอบด้วยไหมไม่เกี่ยวแต่ลิ้นนะขอพ่วงไปหมดเลยนะเวลายมได้กลิ่นอาหารเนี่ยนะลิ้นเอาด้วยไหมเอาด้วยตาเห็นอาหารหน่ากินนะลิ้นเอาด้วยไหมด้วยมีเพื่อนยมพูดส้มตำมะนาวเปรี้ยวนะลิ้นด้วยไหมโอ้โหน้ำลายขึ้นเลยใช่ไหมลิ้นเนี่ยขอเอี่ยวด้วยทุกอายจะนะนี่ไงใช่ไหม โอ้โหมันหลบซ่อนอย่างดีนะอยู่ในปากเรียบร้อยเลยนะมีที่ป้องกันอย่างแน่นหนาเลยเนหะ็นนะอนี่ลิ้นนี่สำคัญที่สุดผู้ชา,าบอกพี่นาเรื่องอาหารอย่างเดียวนะเป็นได้ถึงอนาคามีบุคคลอลิบุคคลขั้นที่สามแต่ไม่มีพี่นาตาอย่างเดียวหูอย่างเดียวจมูกไปไม่ได้แต่ลิ้นอย่างเดียวลวดเลยผ่านสามขั้นลวด <laughs> อัดก็ไม่ได้ <laughs> น่าสําคัญนี่ก็เลยเป็นเหตุให้ว่าเออทำไมพระเจ้าบอกการแบ่งของมีลถประหลาดให้เนี่ยได้รับมันจะเกิดการผูกใจกันเหี๋ยวมานี่ก็ประเด็นปัญหาแรกนะอันที่สองบอกคําสอนของพระพุทธเจ้ามีมากมายอยากขอคําแนะนําว่าในฐานะคนทํางานในโรงงานอุตสาหกรรมที่ปัจจุบันต้องทํางานแข่งกับเวลาอย่างรวดเร็วจนบางครั้งเกิดความตึงเครียดควปัจบันตนอย่างไร ไม่ยากหรอกโ <c oughs> ยมมันไม่มีอะไรเครียดหรอกเราไปคิดเองว่าเครียดมันก็ทำงานตามเวลาเหมือนกันใช่ไหมโยมก็สบายๆถึงเวลาเลิกเนี่ยโอ้สบายจะตายไอ้พวกที่นอกเวลาแล้วต้องทำงานใช่โยมโยมดูนะถ้าตามานึกนะแต่ก่อนเนี่ยที่อาตามาเป็นทหารเนี่ยนะมันไม่มีกลางวันกลางคืนเลยนายเรียกตีหนึ่งตีสองกระโดดปุ๊บปุปปปุ๊๊ต้องไปเสาที่ต้องไป อาตมามองการทํางานอย่างโยมนี่หมูมากเข้างานออกงาน,อองานโอ้โหทำไมมันหมูงี้ <laughs> ใช่ไหมอย่าไปเครียดเลยโยมสบายยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้เราเป็นคารวาชั้นเลิศด้วยฐานะสี่ประการหนึ่งหากินโดยเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดเห็นนะโยมไม่ต้องไปเครียดคัดอย่าไปเครียดคัดมากและหากินเป็นธรรมนะสองทำตนให้เป็นสุขอิ่มหนำน ยมหากินเป็นธรรมแล้วไม่เคร่งเครียดแล้วทำตนให้เป็นสุขเวยนะ <c oughs> อย่างที่สามผู้เจ้าบอกว่าต้องรู้จักแบ่งปันโคกรัพยบบำเพ็ญบุญนะอย่างที่สี่ไม่กำหนัดไม่โมเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโพกรัพย์เหล่านั้นยมมีรถมีบ้านมีอะไรก็มีได้แต่มีด้วยปัญญาอย่าไปหลงกับมันมากนะเห็นโทษเห็นความเสื่อมมันด้วยมีปัญญาเนี่ยปล่อยวางมันได้ด้วยอย่างนี้อ่า โยมทําได้4อย่างนี้ชื่อว่าเป็นคารวาชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบรวรชั้นสูงสุดกว่าคารวาทั้งหลายในโลกแล้วสุดยอดละเห็นนะสีฐานนะง่ายๆนะเพราะฉะนั้นอย่าไปเคร่งเครียดอะไรมากโยมสบายๆนะมีคําถามไหมเชิญอ, <c oughs> อยู่อ่อยูที่โยมมีศรัทธาหรือเปล่าโยมมีศรัทธาให้พอนะเมือ่อศรัทธาตั้งมั่นแล้วโยมต้องเดินตามนั้นนะอการไม่เป็นหนี้ทําอย่างไร ผู้เจ้าบอกเธอปรารถนาสิ่งใดในโลกนี้ปรารถนาเอกลาภปัจจัยทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงกิจยศต้องการคนรักต้องการยานอย่างรู้ดีดยันอย่างรู้นักทุกอย่างเลยผู้เจ้าบอกทำสี่อย่าง 1. นึ่งทำสินให้ดีโยมลองสิตั้งแต่วันนี้ไปฉันจะรักษาสิน5้าเป๊ะนะสไม่เหินห่างจากฌานนะไม่เหินห่างจากฌานทํำยังไงผู้เจ้าบอก ถ้าพิสูจน์เจริญอาณาปานสติแม้ชั่วการเพ่งรัดนิ้วมือเอา้วยมือมนรัดแค่เนี้ฟับเรียกว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌานแล้ววันหนึ่งเนี่ยโยมได้เอาจิตมารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกชั่ววินาทีหนึ่งรัดนิ้วมือแค่เนี้ยผู้เจ้าบอกใช้ได้แล้วโยมลองดูสิว่าวันวันเนี่ยขอให้โยมเนี่ยนึกถึงลมหายใจไม่ง่ายเหมือนกันนะบางทีวันนึกได้สองสาครั้งเองเห็นนะแั้วถ้าวันหนึ่งโยมนึกได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยผู้เจ้าบอกใช้ได้แล้วไม่ห่างจากฌานแล้วเริ่มเริ่มจะได้แล้ว อย่างที่สประกอบพร้อมด้วยวิปัสนาคือเห็นความไม่เที่ยงเห็นการเกิดการดับนะอย่างที่สี่ให้สุญญาคลาวัตงอกงามวิเวกหลีกเล่นบ้างนะเห็นโยมนีนไปวิเวกหลีกเล่นที่วัดเนี่ยแสดงว่าพยายามทำสุญญาคลาวัตให้งอกงาม <c oughs> 4อย่างเนี่ยนะผู้เจ้าบอกว่าเธอจะได้ทุกอย่างตามปรารถนานะนั้นถ้าคนทำสมาธิมากโยมสังเกตสิโยมนึกอะไรเดี๋ยวมันจะได้ เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันดงนั้นยมมีเวลาเนี่ยดูหนังดูละครนะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะยมแบ่งมาสักสิบนาทีห้านาทีนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกคิดซะว่าสิบนาทีนี้เราจะไม่คิดอะไรรู้แค่ลมไหลเข้าไหลออกไหลแค่นี้ไม่ต้องทําอะไรมากเยอะเดี๋ยวดีเองเป็นเรื่องที่แปลกนะแล้วการไม่ตกต่าอีกอย่างหนึ่งผู้เจ้าบอกทำสามอย่างพระองค์ย้อนชาติขององค์เนี่ยไปเก้าสิบเอ็ดกับ พระองค์ไม่เคยตกต่ําเลยพระองค์บอกพระองค์มีธรรมสามประการ 1. มีทานคือการให้ 2. มีธรรมะแปลว่าความข่มใจนะโยมต้องข่มใจคือเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนพูดเพ้อเจอ้อคำหยาบส่อเสียเราจะไม่ทํานี่ข่มใจอย่างที่สามผู้เจ้าบอกมีสัญญมะความสํารวมระหว่างสํารวมจิตอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันไว้ถ้าเธอมีธรรมสามอย่างนี้เธอเกิดในภพชาติใดๆเธอจะไม่มีทางตกต่ํา อ่าโยมจําเหตุปัจจัยของการไม่ตกต่ำนะถ้ายัางต้องเกิดอยู่ทำสามอย่างแค่นี้นะพนักงานไม่มีเวลาจะปฏิบัติธรรมมีเวลาหายใจไหมมีอ่าถ้ามีเวลาหายใจมีเวลาปฏิบัติธรรมตลอดสบายสบายใช่ไหมอ่าทานข้าวกลางวันก่อนไปเข้างานกลางวันก็สักลัดนิ้วมือเนาะอ่าลัดนิ้วมือแค่นั้นเอง โยมก็สักสองสานาทีนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกมีอยู่โรงงานหนึ่งตรงอยุธยาเนี่ยส่งออกของไปที่อังกฤษให้ Mark and Spencer ก็ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยิงนั่งสมาธิหมดเลยขอสามนาทีแปดเดียวนะก็ทำจิตให้สงบแล้วเขารู้สึกเลยว่าพนรรักงานเนี่ยคุยกันง่ายขึ้นเหมือนมันมีจุดยืนร่วมกันนะมีมีมีความรู้สึกทางใจร่วมกันคือคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วเป็นคําสอนที่ออกจากปากพระศาสดาแท้อันนั้นคือสิ่งที่สําคัญที่สุดเพราะนั้นอาตมาจะถ่ายทอดเฉพาะคําที่ออกจากปากพระผู้มีพระภาคเจ้าเท่านั้นจึงยืนยันด้วยการขึ้นจอโปรเจคเตอร์ทุกครั้งว่าสิ่งที่อาตมาสอนเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้ผู้เจ้าตรัสไว้ทุกคานะพระเราจะต้องไม่สอนเกินพระผู้เจ้าซึ่งผู้เจ้าห้ามภิกษุบัญญัติเพิ่มหรือเพิกถอนสิ่งที่ะองบัญญัติเพราะนั้นพระมีหน้าที่ประกาศคําพระพเจ้าว่าผู้เจ้าเคยพูดอย่างนี้เคยสอนอย่างนี้ไม่มีหน้าที่พูดเอง นี่คือหลักการของการถ่ายทอดศาสนาในครั้งพุทธกาลแต่หลังๆมันเพี้ยนไปพระเริ่มพูดเองมันก็เลยผิดเพี้ยนไปจึงเป็นเหตุเสื่อมของศาสนามาเรื่อยๆนะหั <c oughs> วหน้าจู้จี้จุกจิกควรทําอย่างไร <c oughs> ต้องอดทนอดทนนะ <c oughs> เพราะว่าเวลาถูกเบียดเบียนทางกายวาจาเนี่ยนะผู้เจ้าให้ทําอย่างไรทําจิตเสมอด้วยดินเสมอด้วยน้ำนะี เพราะนั้นถ้าโยมทําจิตเสมอด้วยดินเสมอด้วยน้ำผู้เจ้าบอกว่าดินแผ่นดินเนี่ยคนจะไปกระทืบแผ่นดินจะไปคากถุยจะเอาของโศโครกใส่ลงไปในแผ่นดินแผ่นดินก็เฉยเฉยไม่อิดหนาหละอาใจน้ําเหมือนกันคนเทของโสโครกลงในน้ําน้ําก็เฉยใช่ไหมเราต้องมีขันติความอดทนยอย่างขันติปรมังตโปตีติขาขันติคือความอดกลัน้นเป็นทมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งโยมได้รักษาตนด้วยการอดทนอดกลัน้น และเป็นการรักษาผู้อื่นด้วยไม่ส่งฟีดแบ็กต่อไป <laughs> เราส่งมาเราส่งไปเดี๋ยวก็ได้ทะเลาะก,กันใช่ไหมอดทนไว้ใช่ไหม <laughs> เราได้เผากิเลสยมรู้เลยว่าเออฉันกําลังเพียนเผากิเลสละใช่ไหม <c oughs> ลูกน้องทํางานไม่ได้ดังใจทําอย่างไรดีโอ้โหนี่เป็นปัญหาของเจ้าหนายทุกคนนม <laughs> องเป็นธรรมดาธรรมชาติเยอะไม่มีใครได้อะไรดังใจไปทุกเรื่อง นั้นถ้ามองว่าโอ้ธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนี้หน้าที่เจ้านายเนี่ยต้องนั่งสมาธิเยอะๆเลยโยมเชื่อไหมว่าการที่ได้ลูกน้องดีไม่ดีเนี่ยอยู่ที่บรารมีโยมคัดคนเข้ามานี่มันจะได้คนดีหรือคนไม่ดีอยู่ที่บรารมีโยมโยมต้องสร้างบรารมีให้มากพระพุทธเจ้าบอกเลยว่าพระองค์เนี่ยมีบรารมีมากจึงได้ลูกน้องที่ทําความพอใจให้มากกว่าความไม่พอใจนะอโอ้พอเห็นประเด็นตรงนี้โอ้คุณอยู่ที่ที่บรารมีแต่ละคน ผู้เจ้าจึงบอกว่าคนเป็นพระราชาก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าวานิชกเ็เพราะกรรมเป็นข้าราชการก็เพราะกรรมเป็นนักบวชก็เพราะกรรมอย่างนี้นะทีนี้โยมก็ต้องคิดไปอีกเอ้ะแล้วจะสร้างบาร,รมียังไงใช่ไหมอ่ามันต้องรอไปส่งผลชาติโน้นชาตินี้ป่ะอ่าหนึ่งจะทํำยังไงสองทำแล้วเนี่ยให้ผลเร็วๆเ,เนี่ยมีไหมอ่าผู้เจ้าก็บอกไว้กรรมที่กรรมดีที่จะส่งผลในปัจจุบันคือการทำสมาธินะ 8ระดับสมาธิแระดับเป็นกรรมที่เมื่อบุคคลนั้นทําแล้วเนี่ยจะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันทันทีโยมปรารถนาอะไรมันจะได้นั้นโยมนั่งสมาธิเสร็จแผ่เมตตาให้กับพรหมเทวดาผู้เจ้าบอกพรหมเทวดาจะเกื้อกูลกันนะจะเกิดการเกื้อกูลกันระหว่างเรากับพรหมเทวดาเปรียบเหมือนบรรดาบิดาดูแลบุตรอย่างนี้นั้นขาดเหลืออะไรก็เดี๋ยวเคลียร์ให้นะะนั้นเรานั่งสมาธิแผ่เมตตา เราก็ได้อน,นิสงเขาก็ได้อน,นิสงนะและกรรมตรงนี้จะส่งผลในปัจจุบัน <c oughs> อัตมาแนะนาเจ้าของโรงงานโรงงานหนึ่งไปเสร็จแล้ว <c oughs> เขาก็จากการที่ไม่เคยนั่งสมาธิเลยประธานก็นั่งสมาธิมาเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้นี่นั่งสมาธิได้วันละเช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมงเห็นนะสิ่งที่เขาบอกมันไม่น่าจะเป็นไปได้เขาส่งของไปยี่ตู้คอนเทนเนอร์นะปรากฏว่า ฝรั่งไปเจอเชื้อลาโ,อโห้ดงานใหญ่สงสัยโดนตีกลับหมดแน่เลยปรากฏว,ว่าฝรั่งเกิดให้อภัยบ,บอกเฮ้ยไม่เป็นไรข่าวหลังยงมีอีกนะบอกให้มันไม่น่าเป็นไปได้โอ้โหงานนี้เขาเริ่มเชื่อเรื่องบาร,รมีมาละบอกเฮ้ยมันมันแค่จิตใจคน,ม,นมันมีเมตตานี่เดียบพลิกปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันราบลื่นหมดเลยนะเยอะเนี่ยเรื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เมื่อเราเจอเลื่อๆปุ๊บเนี่ยโอ้โหนี่มันเรื่องของบาร,รมีจริงๆริงใช่ไหมบุญกรรมที่เราได้ทํา นั้นตรงนี้เราถ้าเราใช้คำสอนพระศาสดามาเนี่ยตรงนี้จะมีประโยชน์มากสุขภาพไม่ดีพุทธวจนะช่วยได้อย่างไรอ๋อได้สุขภาพไม่ดีเนี่ยนะเวลากินอิ่มแล้วเนี่ยให้เดินจงกรมนะอย่ารีบอย่าอย่าไปทำอย่างอื่นก่อนนะพระเจ้าบอกการเดินจงกรมเนี่ยโยมเวลาเดินเนี่ยนะกระเพาะมันก็คุกคิกคุกคิก,คก,คก,คกอาหารจะย่อยง่ายอาภาษน้อย นะอ่าอดทนต่อการทําความเพียรอดทนต่อการเดินทางไกลาอาหารย่อยง่ายนะอาพาธน้อยสมาธิอันเกิดจากการเดินจงกรมจมตั้งอยู่ได้นานมีแต่ประโยชน์หมดเลยอาพาธน้อยนะป่วยยากนะไม่ค่อยป่วยเพราะนั้นคนเราเนี่ยอยู่ที่ระบบของอาหารเหมือนกันอาหารที่ไหลผ่านเข้าไปออกมาเข้าไปออกมาเนี่ยพระเจ้ามีวิธีทําให้ร่างกายดีเยอะมากเลยนะมียาแบบธรรมชาติด้วย ที่บอกว่าถ้าเธอหายาอะไรไม่ได้นะโยมเข้าป่านะติดอยู่ในป่าหาอะไรกินไม่ได้เจอยาพิษหรือว่าเป็นโรคอะไรขึ้นมาผู้เจ้าบอกว่ามูดคูดเท่าดินสี่อย่างอุจละปัสวะขี้เท่ากระดิดหยิบกินเลยนะแก้โรคได้นะกรุงเทพเข้าโรงพยาบาลก่อนเพราะนั้นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย อาตมาสมัยเป็นนักเรียนอาตมานั่งสมาธินั่งสมาธิแล้วอาตมารู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนเราหายใจช้าลงแล้วเรารู้สึกว่าร่างกายมันสงบ,บมันนิ่งมากเลยเราเราเลยสงสัยว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงในร่างกายหรือเปล่าอาตมาก็เลยเดินไปที่ไปที่ห้างเซนทันนะเสาร์อาทิตย์ไปเดินห้างก็ไปลองออวัดหัวใจดูหยอดเหรียญปุ๊บแล้วก็วัดหัวใจวัดเต้นเท่าไหร่ อ่ะเจครั้งเสร็จแล้วเราก็ยืดทําสมาธิดูสักพักหนึ่งสัก5นาที10นาทีจิตเริ่มสงบแล้วเราก็วัดหัวใจใหม่หัวใจเต้นลดลงไปเกือบ20ครั้งร่างกายมันสงบลงโยมเวลายมทําสมาธิเนี่ยคนปฏิบัติภาวนามากๆถึงอายุยืนไงร่างกายมันไม่ค่อยป่วยสุขภาพมันจะดีเพราะคนคนนั้นเนี่ยคุมอารมณ์ได้ดีนะอ่ามีผลมากหน้าตาจะผ่องใส ผิวพรรณจะผ่องใสมันจะออกมาหมดนะนั้นโยมทําสมาธิบ่อยๆรักษาสินให้ดีการหายใจของโยมคนเราหายใจประมาณนาทีหนึ่งประมาณสิบห้าสบกสิบเจสิบปดครั้งอย่างนี้โยมทําสมาธิไปนะสงบดีๆจะหายใจนาทีละครั้งหรือสองครั้งกันั้งเองหายใจเข้าทีนี่อยู่ได้นานออกช้าๆไม่ได้บังคับอะไรมันด้วยแต่มันพอของมันน่ะมันหายใจทีหนึ่งมันก็พออยู่ได้นานเนี่ยอืม อยากมีชีวิตใหม่ต้องกล้าทิ้งความสบายเดิมๆคนที่สำเร็จไม่ใช่เพราะเขาเก่งกว่าแต่เพราะเขากล้าทำหยุดโทษโชคชะตาแล้วลุกขึ้นมาสร้างทางเดินเองอย่ารอให้พร้อมเพราะพร้อมไม่มีวันมาถึง